เอาเลยครับผมก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับตัวเกม Samkok fantasy ซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาแนะนำ ห้า ตัวละครในช่วงเริ่มต้นที่บอกเลยเลยครับว่าเป็น meta มากๆในช่วงต้นเกม และที่สำคัญเราจะทำการแจก tier list ตัวละครให้กับเพื่อนๆด้วยนะอยากได้ตัวไหนและตัวที่เรามีเนี่ยติด tier S กันหรือเปล่า ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ลองใช้ OSlink จาก แอล ดี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืม Download มาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปทำการแจกตัวละครนะครับผมใครที่อยากจะตามมาเล่นนะครับ สามารถ add ชื่อตัวละครผมได้เลยนะครับผมแล้วก็ ไอ ดี ตัวละครผมจะทำการวางไว้ใต้คลิปเพิ่มเติม ส่วนตัวแล้วนะครับผมเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ สิบสอง นะครับเพื่อนๆและมีโค้ดจากช่อง Zakkanis แจกทุกคนด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดก็แนะนำว่าให้รีบใส่นะของรางวัลดีมากๆไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวมาครับเดี๋ยวเรามาแนะนำห้าตัวละครที่ผมมองว่าน่าสนใจกันหน่อยละกันครับว่าเอ้ยในห้าตัวละครเนี้ยเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่มากน้อยขนาดไหนและที่สำคัญเราจะทำการวาง tier list ตัวละครให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่อยากจะรู้ว่าเอ้ยตัวละครตัวอื่นๆล่ะเก่งมากน้อยขนาดไหนก็สามารถกดดูตาม tier list ที่ผมวางไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับอันดับแรกครับเดี๋ยวเราไปที่หน้าต่างตัวละครกันก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับการสุ่มกาชาครับก็จะมีให้เราสุ่มทั้งหมด สี่ ตู้นะครับโดยที่จะเป็นตู้แรกครับตู้รับขุนพลสามารถเลือกปรารถนาได้ครับหลังจากที่เราครบ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับแล้วก็การันตีตัวละครขุนพลระดับ เอส อาร์ เพียงคุณกดฟรี สิบ ครั้งที่ตัวเกมแจกนะครับผมก็สามารถการันตีตัวละครขุนพลได้แล้วก็รับสมัครอีก ยี่สิบแปด ครั้งครับคุณจะได้รับขุนพลระดับ เอส อาร์ แบบสุ่มซึ่งตัวเกมก็แจกให้แล้ว หนึ่ง ชิ้น สรุปง่ายๆครับเพื่อนๆจะได้รับตัวละคร เอส อาร์ ฟรีเนี่ยอย่างน้อย สาม ตัวละครกันเลยทีเดียวซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากๆแต่ในส่วนนี้เราจะเลือกตัวละครอะไรกันดีนะครับสำหรับ rate การออกตัวละครระดับ เอส อาร์ นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะทุกคนแล้วก็ในการ์ดนะครับก็จะมีเหล่าก๊กต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวุ้ยจกง่อนะฮะแล้วก็กลุ่มนะครับซึ่งจะเป็นเหล่าขุนพลพิเศษนะครับผมที่มันมีคุณสมบัติแตกต่างกันแล้วก็ความแรงหรือว่า rate การออกก็จะยากนิดหนึ่งนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละครที่ผมแนะนำตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับผมขอเริ่มที่ตัวจูกัดเหลียงนะครับผมสำหรับตัวละครจูกัดเหลียงนะครับเป็นตัวละครที่ทำ damage สายเวทที่เอาไว้เล่นคู่กับจูโล่งนะครับจะโกงมากๆแถม skill ยังเป็น เอ โอ อี นะครับหรือว่าโจมตีวงกว้างอีกด้วยยังมี buff เพิ่มเติมนะครับจากความสามารถ skill ท่าไม้ตายที่จะสามารถสร้าง M Damage นะครับหรือว่าโจมตีระยะไกลเนี่ย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูทั้งหมดและเพิ่ม speed การฟื้นความโกรธของพันธมิตรทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สอง รอบนะครับพร้อมกันถ้าเราปลด สาม ดาวได้นะครับจะมีในส่วนของ skill ติดตัวครับสามารถอัญเชิญพายุเมื่อเริ่ม turn การต่อสู้ครับที่จะทำการเปลี่ยนสภาพสนามรบเนี่ยให้เป็นพายุเป็นระยะเวลา สอง รอบนะครับเมื่อศัตรูปลดปล่อย skill ท่าไม้ตายหน่วยศัตรูอื่นนะครับทั้งหมดจะสูญเสียค่าความโกรธหนึ่งร้อยหน่วยบอกได้เลยครับว่าเป็นตัวที่โคตรโกงมากๆทั้งรูปแบบของการ พี วี อี แล้วก็ พี วี พี นะครับผมก็แนะนำว่าตัวเนี้ยปั้นคู่กับจูโล่งอ่ะมันจะโหดมากครับเพราะว่ามันจะมี skill คู่หูอันนี้นั่นเองนะครับไหนๆเราก็พูดถึง skill คู่หูแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งที่พลาดไม่ได้ครับนั่นก็คือจูล่งนะครับที่จะต้องเอามาเล่นคู่กับจูกัดเหลียงนะครับเป็นสองตัวที่แนะนำว่าควรมีสำหรับตัวละครจูล่งนะครับเป็นตัวละครทำ damage คู่กับจูกัดเหลียงดีมากนะครับเพราะว่ามันจะมีในส่วนของ skill damage แล้วก็ skill support ที่สามารถสร้าง damage รุนแรงสามารถเจาะเกราะท่าไม้ตายใส่ศัตรูนะครับสร้างความเสียหายเป็น P damage นะครับหรือว่าโจมตีระยะใกล้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูในคอลัมน์นะครับเมื่อ เอช พี เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับ skill นี้จะเพิกเฉย def ของศัตรูเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ skill นี้นะครับจะมอบความเสียหายให้กับศัตรูครับซึ่งบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่โกงมากๆนะครับผมแล้วก็ถ้าในกรณีที่แบบเอ้ยหากมีขงเบ้งอยู่ในทีมนะครับผมก็จะมีในการเพิ่มค่า critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ค่าความโกรธเพิ่มมากยิ่งขึ้นซึ่งผมมองว่าเอ้ยตัวละครเนี้ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงมากๆครับ crit rate มาด้วยนะเห็นไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหโคตรโกงก่อนที่เราจะไปเจาะลึกมากกว่านี้ครับในตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าต้องอธิบายกันก่อนนะครับว่าตัวละครภายในเกม SAMKOKFantasy ครับมันจะมีค่าความสัมพันธ์กันไว้ทุกคนซึ่งไอ้ค่าความสัมพันธ์เนี้ยครับมันจะทำการปลด buff ความสามารถของตัวละครแต่ต้องมีแต่ต้องบอกเพื่อนก่อนนะครับว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะให้ buff ที่แตกต่างกันบางทีก็ต้องเป็นก๊กเดียวกันนะครับแล้วก็บางทีก็สามารถใช้ก๊กอื่นได้นะครับเพื่อเป็นเงื่อนไขของการปลดล็อกพลังแฝงของตัวละครนั่นเองนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูตัวที่สามกันเลยละกันครับสำหรับตัวที่สามที่ผมยกให้นะครับทุกคนก็จิวยี่นะครับเป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ สาย ซี ซี ซึ่งบอกเลยครับว่าภายในตัวเกมครับหลักๆที่เราเคยเล่นกันมาก็จะเป็น ซี ซี แบบสายติดพิษใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ครับจะเป็นสายเผาไหม้นะฮะต้องบอกเลยครับว่าเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆสำหรับทีมที่ต้องการจะเน้นการเผานะครับเป็น key หลักและโกงมากๆแถมยังมี skill เอ โอ อี วงกว้างจาก skill ท่าไม้ตายเปลวไฟระเบิดความเสียหายเนี่ย ปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ M Damage ระยะไกล แก่ศัตรูทั้งหมดครับ หากศัตรูเนี่ยติดสถานะกำลังลุกไหม้ จะทำการสุ่มจุดสถานะอีกหนึ่ง stack ใส่ศัตรูเหล่านั้นนะครับ โดยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่จะทำให้ศัตรูทั้งหมดครับ ติดสถานะลุกไหม้เช่นเดียวกัน เป็นระยะเวลา สอง รอบ โดยจะทำการหักค่า เอส พี นะครับ เท่ากับค่า Attack ของผู้ร่ายนะครับ หรือว่าตัวละครของจิวยี่นั่นเอง ซึ่งผมมองว่าไอเนี้ยน่าสนใจ นอกจากนี้ครับ เขายังไม่คำนึงถึงค่า def ของศัตรูครับ และ skill เนี่ยจะโหดมากๆ ถ้าเราสามารถปลด สาม ดาวได้ เพราะว่าอะไรครับ สาม ดาวเนี่ยมันจะเป็นเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่สามารถแพร่กระจายนะครับ หลังจากแต่ละ unit เนี่ย กระทำการนะครับ หรือว่าโจมตีเนาะ มันจะติด burning นะครับ หรือว่าเผาไหม้นะครับ หมดเวลา หรือว่าจะถูกยกเลิกเนี่ย เอฟเฟกต์เนี่ยจะกระจายไปยัง unit อื่นๆ แบบสุ่มนะครับ ที่อยู่ติดกัน เรียกง่ายๆครับ เราตีใส่ตัว A นะครับ หมายเลขหนึ่งครับ หลังจากที่สถานะครบรอบ สอง turn หมายเลข สอง สาม สี่ ห้า หก มีเปอร์เซ็นต์ในการติดสถานะเผาไหม้ต่อด้วย โอ้โห เป็นอะไรที่โกงมากๆ และนอกจากนี้ครับ ในส่วนของตัวจิวยี่เนี่ยยังสามารถฟื้นคืนค่าความโกรธเนี่ย ห้าสิบ หน่วยด้วย เป็นการฟื้นคืนที่ผมบอกเลยเลยครับว่าโคตรจะโกง นอกจากนี้นี่ถ้าเราสามารถใส่ combo set ได้ อันนี้จิวยี่ซุนเซ็กนะครับผมก็จะทำการ ได้รับค่าความโกรธ สองร้อย หน่วยเริ่มมาคุณจ่าย ซี ซี ได้เลย โคตรโกงนะฮะทุกคน อ่า อันนี้สาย ซี ซี ไปแล้วนะครับ ก็มาพูดถึงตัวแท้งหน่อยละกันครับ ตัวแท้งที่ผมมองว่าน่าสนใจมันก็มีหลายตัวมากครับ แต่ผมยกให้ในส่วนของโจหยินนะครับผมเป็นตัวแท้งสีฟ้านะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเขาหน่อยละกันครับสำหรับตัวโจหยินนะครับเป็น เอส เอ็น อาร์ สาย Defender นะครับ เป็นตัวละครที่เน้นในการป้องกันครับ มีการสร้างโล่ลด damage ที่ได้รับ ถือว่าเป็นตัวละครที่เกิดมาเป็นแท้งของเกมนี้ไม่แพ้ตัวละครอื่นๆเลย skill ความสามารถท่าไม้ตายผมมองว่าน่าสนใจตรงที่ว่าท่าไม้ตายเขาเนี่ยครับ ยับยั้งการโจมตี หนึ่ง แถวสร้างความเสียหายเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แบบแบบโจมตีแบบ P damage และได้รับโล่ ครอบคลุมความเสียหายเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอส พี สูงสุดเป็นระยะเวลา สอง turn เมื่อเราปลด สาม ดาวนะครับ จะทำการปลดล็อก skill ติดตัวที่จะไม่มี skill ติดตัวไม่มีจะผ่านเป็นโล่นะครับ ป้องกันทั้งหมดลดลงครับ หรือว่าถูกทำลาย จะลดค่าความโกรธของศัตรูลดลงเนี่ย หนึ่งร้อย หน่วยจาก skill ทั้งหมด ซึ่งบอกเลยครับว่าเป็นแทงที่มีประโยชน์มากๆครับ ในกรณีที่เรา สาม ดาวเนี่ย เรามีโล่อยู่นะ ศัตรูโจมตีปุ๊บ โล่เราแตกค่าความโกรธเขาหายไปเลยนะ ร้อย หน่วย ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงมากๆครับ นอกจากนี้ก็คือในส่วนของค่าความสัมพันธ์ครับ เป็นตัวแท้งอะไรก็ได้ โอ้โห ไม่ได้ fix นะทุกคน อยู่ได้ทุกทีมนะฮะ ก็จัดได้ หก ตัวละครก็ลองจัดจัดดูนะครับ ถ้าจะเน้นแบบสายป้องกันสายถึก ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจมากๆครับ ส่วนตัวละคร support นะครับ ตัวที่ ห้า เป็นตำแหน่งที่ขาดไม่ได้นะครับ สัญลักษณ์ support เนี่ยจะเป็นดอกหญ้าแบบนี้นะฮะ ก็มีในส่วนของอ่าโจโฉแล้วก็เตี่ยวเซียน แต่ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมจะแนะนำเป็นตัวละครเตี่ยวเซียนนะฮะ เพราะว่า มันจะสอดคล้องกับพรสวรรค์กับลิปโป้นะครับที่จะเพิ่มในส่วนค่า crit rate นี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงมาก และส่วนตัวแล้วนะครับเขามีความสามารถในการฟื้นฟูนะครับแล้วก็เสน่ห์นะครับทำให้ศัตรูติดเสน่ห์ได้ ซึ่งเสน่ห์ครับจะไม่สามารถ ฟื้นฟูโทสะได้นะครับ อันนี้คือแบบโหโคตรโกงนะครับผม passive อื่นๆก็คือลด damage สุดท้ายเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ฝ่ายตนเองโจมตีตำแหน่งศัตรูในสถานะเสน่ห์เนี่ย final damage ที่สร้างเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage สุดท้ายนะครับ ความแม่นยำสถานะผิดปกติเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถเล่นกับพวกทีมสาย ซี ซี ได้ ก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็นเหล่าขุนพลที่ผมแนะนำ ห้า ตัวละครเริ่มต้น แต่ในส่วนนี้ครับผมมี tier list ให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดู tier list เพิ่มเติมได้ ไหนๆแล้วก็ไหนๆแล้ว มาลองวัดดวงกันหน่อยเลยก่อนนะครับว่าเราจะได้ขุนพลหนึ่งในห้าที่เราพูดหรือเปล่า กดไปเลยครับ ระบบการันตีให้เราอยู่แล้ว cutscene การสุ่ม เห็นมืออย่างนี้คือได้ เอส อาร์ แน่นอน จะมากกว่าหนึ่งไหม ต้องมาวัดดวงกันอีกที ปึ๊บ มีแสงดาวตกมาแล้วครับ สีทองสักสีกี่สี นี่ไอ้นี่ม่วงเป็น เอส อาร์ นะครับ นี่สีทองนะครับ มาดูว่าจะได้ตัวละครอะไรนะครับผมนี่ซุนกวน ไปละ skip เลยครับผม ไป skip skip อีก ได้ครั้งแรกจะมี cutscene นะครับ ได้เป็น โอ้โห ตัวนี้เป็นสายสนับสนุนนะครับทุกคน ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าได้เริ่มต้นมาก็ไม่ได้แย่นะฮะ แล้วเราก็ไปทำงานเปิดกระเป๋าเราต่อ เพราะว่าตัวเกมแจกหนึ่งตัวอีกแล้วนะครับผม มา ทำการกดใช้ โอ้โห นี่มัน ไอ ดี Support ชัดๆนะครับ ได้เตี่ยวเซียนนะครับ ตัวที่เราเพิ่งแนะนำไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับ สามารถไปสุ่มเพิ่มเติมอื่นๆได้อีกนะครับ เพราะว่าตัวเกมยังมีในส่วนของระบบการการันตีอีกรอบนะครับผมนี่อีก สิบแปด ครั้งจะได้อีกหนึ่งครั้งนะ สามารถกดสุ่มเพิ่มเติมได้นะครับ ใช้คริสตัลตามนี้เลย มีจำนวนจำกัดในการซื้อแต่ละสิทธิ์นะครับ ปุ๊บ นี่ได้ ห้า ใบ ก็สามารถเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ซื้อได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คงมีเพียงนี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะ ถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไปด้วย และอย่าลืมเติมครั้งแรกกันด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวละครนั่นเอง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ